สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พามาชมจอ Ram สาม ที่เร็วที่สุดครับ หลายคนงงใช่ไหมบางคนคุ้นว่า หก เจ็ด แปด ต้องแรง แต่นี่คือ Ram สาม มันดูน้อยมากจริงๆเปล่าครับ มันอยู่ที่ CPU เพราะเครื่องนี้ใช้ CPU แบบ แปด core และ Ram สาม เร็วยังไง เดี๋ยวไปดูเลยครับ ดูการทำงานแบบ long test นะครับ ไม่มีการ jump cut หลอกเพื่อความเร็วนะ นี่ CPU Z Test เลย ความสำคัญของความเร็วอยู่ที่ CPU นะ แปด core ตัวนี้ใช้ Cortex เอ เจ็ดสิบห้า กับ เอ ห้าสิบห้า นะครับ Ram สาม ไม่ได้บอกว่าช้ากว่า Ram แปด นะครับ เดี๋ยวดูเลยนี่ Ram สาม ที่เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่มีแอปอื่นนะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ Ram สาม จะเหลืออยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะกดแบบรัวๆ ทุกแอปให้ดูว่าการทำงานนะครับ Ram เหลือเท่าไหร่และเร็วไหมอ่ะเริ่ม Netflix เปิดแบบพร้อมใช้งานนะ ไม่ใช่แค่เปิดแค่ on logo นะแบบพร้อมเลย แอปเปิดจนเสร็จอะนะอ่ะมา เนี่ย อ่ะ ไปเลยวิทยุ อ่ะบลูทูธ ดี เอส พี นะวิดีโอ เพลง นะครับ ทุกอย่างเร็วมากนะ กดปุ๊บเล่นปั๊บ ไม่ได้แบบเปิดมาก่อน รอล่วงหน้านะ เห็นไหมนี่เลย นี่ครับ แล้ว scroll เลยครับ ไปเลยๆนะ ดูนะ เราเปิดไว้ทั้งหมดขนาดนี้แอปเยอะไหม Ram ยังเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ เหลืออีกตั้ง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ พอให้เราสามารถใช้งานต่างๆได้อ่ะผมลองกลับมาใหม่ แบ่งครึ่งหน้าจอก็ได้ครับ อยากรู้แบ่งครึ่งหน้าจอได้ไหมนะครับ อย่างนี้ Ram เหลือแบ่งได้นะครับ ง่ายๆ เห็นไหมครับ จะสามารถแบ่งได้ ปัดกลับไป ผมเข้า Netflix ใหม่เล่นต่อได้ไหมนี่ครับ ทั้งหมดนี่คือเล่นต่อเนื่องแบบไม่มีการ jump cut นะ ไม่มีการตัดคลิปต่างๆ ครับ เล่นเลยถ่ายถ่ายถ่ายลงมาเห็นไหมได้หมดครับอ่ะผมลองเข้าสคริปต์หนึ่งอันนี้นี่ครับ ผมกดถอยออกไปนะ ทุกอย่างทำงานได้อย่างรวดเร็วมากๆครับผม นี่คือจอ Ram สาม ตัวนี้ครับผม นี่คือความเร็วแรงของจอ decar รุ่นใหม่ที่เป็น แปด core และ Ram สาม อยากให้เข้าใจนะครับว่าความเร็วอยู่ที่ CPU ไม่ใช่ตัวเลขของ Ram นะครับผม และรุ่นนี้พิเศษมาก ๆ ของ decar คือคุณสามารถอัปเดต Firmware ได้ด้วยตัวเองผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์พิเศษของ decar เท่านั้นเลยนะครับ คุณจะได้ Firmware ใหม่ ๆ ตลอดเวลานะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำระบบเครื่องเสียง อยากรู้เรื่องจอ Android อยากรู้ว่าจอ Android ควรเลือกแบบสเปคไหนที่ Humming ของเรานะครับ มีคลิปแบบจัดเต็มอยู่ด้านบนแล้ว กดลิงก์เข้าไปดูครับ คุณจะรู้เลยครับว่าคอนเซปต์ในการเลือกซื้อจอ Android คุณต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งและกด Subscribe ให้กับเราเพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจาก Humming Car Studio ผม สวัสดีครับ